จากสามเนาะ
เขาจะป่าเมื่อพ่อ
เวลาคันเพลงพ่อโจติดมาแล้วกันเขาขึ้นพร้อมกันเต้ากันหลายๆคนรถ
พอเลี้ยงมาแล้วเดี๋ยวพออยากเที่ยวกับลูกสาวใช่ไหม
โอ้
เอาโอเคอนุมัติ
แก้วมาเนี่ยได้เพิ่มแค่100%
ได้เบิ่งแท้แล้วมัน
ครับ
โคตรแล้ว ยิ้มแน่ยิ้มแน่
รถพี่น้อง
เข้าคุ้มเลย
ครับ
119 100%ครับมาแรก ขึ้นเดียวมาแรกแจ็คจิแจ็ค แจ็คจิว่าแจ็คจิไหนครับมาแรก100%เลย
มีพระอินทร์แล้วแบบนี้ธรรมดา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอออยู่ในใจบ่ รับรองหาแท้
ห้าแท้มาแรก ผู้ใดบอกเขาคุ้มถึงขาดแน่นอน
เอาฉะนั้นเราซื้อบัตรจองตัวครับพี่น้องครับ
เที่ยวมาลงตัวบอว่าจะคุยไปคุย ไอ้ตามมา
ป้องแป๊บมันนอนเลยนะลูกเลย นอน
เอาจบคลิปนี้แล้วพี่น้องขอบคุณเลยครับ
ผู้ปอไปไหน
แจกไว้แจกไป
ตอนนี้ครับ
ว่าเดี๋ยวได้ ทั้งเบิร์ดเล่นป่ะ
ทุกคนครับทั้งแดนเซอร์ทั้งนักดนตรีมวย
พ่อโจ
พดอาบน้ำพดอาบน้
นี่กูไหน พูดอยู่ดิ
ำเรื่องในว่าละ
ในว่าละ ฉลอง3 ล้านวิววันนี้
ฟังไปอย่างนี้
แม่3 ล้าน
โอ้3 ล้านวิวขององค์หญิง
แม่นครับ
คือว่าพ่อเอก
แล้วก็จะได้ให้เป็นกำลังใจ ในการทำงานนะครับ
บอสลองซิมมึงเด้อบอส
มือนี่แบตเต็มรีโอแบตเตอรี่เต็ม
แม่นกล้องไข่มั่วคือว่าจังไดมันสะท้อนแสง
พี่โจมาไล่แล้วโอนเขาบัญชีช่อเลยจ้ะ ให้ไม่หน่อยไม่ไหนบ้าง
สะท้อนแสง
ให้ไม่ได้อะไรก็ได้เดี๋ยวเอาเงินสดให้
หารถไซนอลเนาะ
โอ้มันสะท้อนแสง
พ่อโจ เอาว่าจังไดก่อนครับ ว่าจังไดก็
ครับ
จะ
FC หางแง่200
เออ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อให้ไปหาอะไรนะหาแง่บ่
เออ FC หาแง่บ้านคิวกับมาบ่ FC หาแง่กับมาบ่เนี่ยโอ้เดี๋ยวโอเคครับโอเค
หักหลายคือหลาค่ะบ่อยส่งงานค่ะ
ครับครับครับ
อยากส่งงานแข่งแล้ว
ก็อยากเป็นลา
เดี๋ยวพูดบอกไอ้พ่อเอกเดี๋ยวพูดบอกให้พูดพูดเลยมาเริ่มต้น
บักลาอยากบักลาทั้งเขาค่ะ
<laughs>
จังบ่
ใจมึงมีหอยมาไล่หาง
อันนี้เขาอยู่ใส่
นี่ยังนี่มา
พ่อเลยเนาะ
ไทยไทย
พ่อเลยเนาะ
อบตทุ่งไทย
ที่นี่เรามีพระเอกสุดมาล่ำ
ก็เลยให้ซ้ำนี่มัน
กินกาแฟอยู่
นอนนอนนี่เด้อ
กาแฟดำ
พักผ่อนบ้างนะ พักผ่อนบ้าง
ที่ได้บริการกาแฟอยู่หรอกไม่ได้เอาน้ำเลยได้
เอาคือบอกมามันเน็ตดีเน็ตดีเน็ตดี
ต้องรอชมมันบ่
ช่วงใด
เจ้าก็ตาตูบตาบวมเนี่ย
เบิร์ดได้นอนเนาะ
ได้เลย
2 3 4 5 6 6 หมื่น
คนละ200ครับ
คนละ200
ไหนไหนไหนดูหน่อยลูก
เพื่อไว้นะอย่าบ่พอนะคิดว่าน่าจะพออยู่
ฉลอง3 ล้านสิแจกกัน สมาชิกในวง
แคนละสอง
คนละ200
เตรียมตัวครับพี่น้องครับแจกทุกแผนกทุกระบบ
เอากระไรเนาะ
แม่นครับสมาชิกในวงสาวน้อยไหม
อย่าเสียสิทธิ์
โจได้บ่หน่อยสอง
อย่าเสียสิทธิ์เราอย่าเสียสิทธิ์
แล้วก็แจกแล้วก็แจกแต่แจกพักมันเดียว
เนี่ย
ไอ้พ่อเอก
ก็ตัวอีกสาม
กินพี่น้องเด้อสิเป็นเชิญแล้วก็ทุ่งทองของพระเอกเอกพี่น้องผู้ใดเขียนพระเอกไม่ว่าเขาคุณไม่จ่าเด้อ
อยากรู้ว่าของลูกของพ่อให้จะโหลดเร็วกัน
อีพ่อได้ไวไฟอีกแล้วล่ะวะ
<laughs> อะไรนะ
อีพ่อมีไวไฟอีกแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
สิใส่สุดล่ำ
บ่ค่อยผ่านเท่าไหร่
ยืมรถหน่อยดิ รถหน่อย ไปดูไอ้ปันปันหน่อย
เพื่อนปั่นแล้วส้น
ของเยอะนะบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ไปดูเฉยเสร็จ
ของนั้นราคา200,000 300,000ในรถอะ
เอา
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไปได้
บ่ ยันนะ จัดเฮีย
เอาไปได้
ดูจะเข้ารถบัสได้ไหม เก็บใส่รถบัสให้แก
เราเด้อ
ของใคร
ปันปัน อันนี้ผมมีต้มปลาคอไม่บอสด้วยนะ ลองให้บอสกินมัน
ว่าเป็นต้นบักข้อ
ว้า ต้มปลาคอ ก็ข้าวเหนียวห่อน
ไม่มีไปไม่ได้เนี่ย
เตรียมตัว
เพื่อบอดหิวเขาเนาะ ว่านไปใส่ม่องมากว่านนี่ ได้ปะคอ
พ่อหนูไม่มีคลื่นเลย
อะไรนะลูก
หนูไม่มีคลื่นเลย
หนูไม่มีคลื่น หนูจะได้อะไรอะลูก
นี่ไฟพ่อ
เหรอ
ชาติอะไรนะอะไรนะ ใช่ไหมใช่อะไหม
ฮะ
ใช่อะอะไรนะ
ไม่รู้ตัว S มันเป็นตัว S ไหนดูดิ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
อยู่ตรงเอ็นนี้ไม่ขึ้นหรอกต้องไม่ขึ้นอยู่ตรงขายตั๋ว
พี่ออสถือกล้องให้ด้วย
อนุบาลบ่ ทุ่งชัย
ต้องที่ขายตั๋ว อนุบาลพ่อไม่ได้ขอ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอา ดีใจหลายอ่ะยิ้ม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 
อุ้ยนึกว่าใคร
อุ้ยหล่อจังเลย
ตัดผมใหม่
โอ้โห ใครเนี่ย
ตัดตั้งแต่เมื่อวาน
เออเราไม่เห็นน่ะ
มาลูกมามาเร็วมาเร็วขอเป็นแผนกเร็วขอเป็นแผนกคอนไวสองคอนไวแดนเซอร์แดนเซอร์
มาครับทีมผู้อยู่เบื้องหลังครับคนหลับคนนอน
งานเราบอกเสียงเสียงไม่มีเหรอ
ขอบอลลา
ฮะ
ขอบอลลาไม่มีเสียง แต่เมื่อวาน
ลองก่อน เดินไปข้างๆเลย
ละ200 บาทเอาเที่ยวละพื้นก็ได้
เป็นพระเอกใครจะเป็นพระเอก
สวัสดีพี่หมออิง ได้สีเขียวมาใหม่สดๆหมาดๆใหม่ๆเลย
แจกตังค์ทุกคนเนี่ย เอาไปเอาดิไปเอาดิ
ก่อนนี่สิแปงหน่ะ
เอาไป คนแรก
อันนี้ไม่ให้
ไปแล้ว
พี่หมอนต่อคิวเลย
เอากอดแน่นๆกอดแน่นๆเออเฮ้ย
กำไรแล้ววันนี้แม่ ซาดแบตเต็มร้อยมันนี่
นี่พ่อเอกไปเบิกเงินมา
เข้าแถวน้ำใดอยู่บ่จ้า ขอเงินแน่
คิวเพิ่น
เอาเอิญกัน